ไปใส่เบิร์ด โอ้ย ไปลีใส่
เออยังมาลี
สบายดี อันนี้รุ่นเดียวบ่รุ่นเดียวกันบ่
รุ่นน้องเนี่ยน้องปีหนึ่ง
รุ่นน้อง
แม่
ป่าพากันจุ่มเป็นอย่างนี้ฮะ
นั่งนี่
สบายดีสบายดีผู้สาวชื่อหยังเจ้าชื่อหยัง
ซื้อนิ่ม
ชื่อนิ่มสิบห้าปี
โอ้ย
พามาเบิ่งหน้าหน่อยเร็ว สาวหยังอะนะฮะ สาวเวียง สาวเวียงอายุเท่าไหร่ สิบเจ็ดอ่ารุ่นเดียวนี่บ่ อ๋อ งานยังไงเนี่ย
บ่บ่มีงานหยังเขาเปิดเพลง
สบายดีทุกคนมาเบิ่งผู้สาวใส่สิ้น เพิ่นท่าแต่เช้าพู้นแหละเฮาติดภารกิจหลายอย่าง อันนี้น้องสาวอ่ะนะฮะ อันนี้มาฝาก มันเซ็ตหรือบ่นี่ ฮะ ลองให้ดู
คือพ่อเด้อน้องเนาะมันคือการติด
ฮะ นี่นะนี่นะเอาอันนี้ก่อนนี่ เอาไปใส่ใส่ตู้ไว้อ๋อ มันเซ็ตหรือบ่เมื่อกี้นี่ยังดิ้นอยู่ มีตู้เย็นอยู่
แม่นมี
เออ ใส่ไว้ใส่บักน้อยหน่อยเดี๋ยวไปใส่
อยู่เทิงเฮือน
บ่าวอย่างก็บุญ บุญยัง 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 ใส่บุญยัง <laughs> ถึงเฮือนได
ให้ชมเฮือน
อ๋อ
เปา
ฮะ
อยู่กับไอ้เปา เทิงเฮือน
อยู่กับน้องสาว
แม่นอยู่กับน้องสาว
พาวมันอย่างก็
บุญยัง
เปาเปา เฮ้ย นี่ดิ เป๊ปซี่เนี่ย เดี๋ยวเป๊ปซี่เออใส่ถุงออกมาดู บุญยัง <laughs> ทุกคน ก่อนกลับนะครับแวะมาหาน้องอะไร น้องปาวนะครับก่อนกลับ ก่อนกลับทุกคนมาเบิ่งสาว น้องน้องน้องปาว เอื้อนชื่อกันจังแบบแบบอันนี้ปาวอันนี้เปาแบบเสียงสั้นเสียงยาวพ่อแม่ก็ตั้งตั้งใจตั้งให้ขนาดเนาะ
เปาเปา
อืม
เปาเปาแล้วกับแป้ง
ก่อนกลับเขานัดตั้งแต่แปดโมงไปแล้วไอ้นัดเจ้าแปดโมงเจ้าก็เตรียมตั้งแต่แปดโมงอ่ะ
แม่
วันนี้เราติดภารกิจต้อง เข้าไปก็เลยว่าเลื่อนนัดนะครับทุกคนมาฮอดตอนนี้ก็สิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดแล้วนะครับเป็นท่าแต่เช้าเพิ่นสิไปไสนี่
ก็บ่ได้ไปเจอ
มื้อนี้บ่ไปไสแล้วแล้วก็นอนเว้น
แม่
<laughs> ไม่อย่างงานอย่างนะคือคนคือเปิดเพลง
ก็เขากินเบียร์ซื่อๆนะ
อ๋อ
แม่น
เสาร์อาทิตย์
แม่นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เลยพักกินเบียร์
แม่
อยู่นี่บ่มีอย่างทุกคนอันนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปใส่เป็นสาวโสดประจำหมู่บ้านเนาะ
แม่น
มีจักคนสาวโสดประจำหมู่บ้านเนี่ย
โอ้หลายแล้วหมู่อยู่หั่นก็มีนะแม่น
หลายเหรอ แม่นเหรอพาไปเบิ่งด้วยฮะ
ได้
ไป หึเดี๋ยวไปนะ
แม่ แม่ก็ใส่เกิบโตเลยเด้อ
เอาเอาไว้นี่ก็ได้ อือฮึเพิ่นพาไปเบิ่งผู้สาวนี่เหรอเฮือนหลังนี่บ่
เมื่อนั้นแหละแม่
เออมาขึ้นไปแล้ว
สบายดีเด้อ โอ้ยยังรีบเลย
เอาเอาไปใส่เบิด โอ้ย
อย่ามา
ไปลีใส่
เอออย่ามารี
สบายดี อันนี้รุ่นเดียวบ่รุ่นเดียวกันบ่
นั่นน้องเนี่ยน้องปี
รุ่นน้อง
แม่
ป่าพากันจุ่มเป็นอย่างนี้ฮะ
นั่งเรียน
สบายดีสบายดีผู้สาวชื่อหยังเจ้าชื่อหยัง
ซื้อนิ่ม
ชื่อนิ่มสิบห้าปี อ๋ออันนั้นผู้ไหนอยู่กันจะคนนี่
สาม
นี่เหรออีกผู้หนึงเหรอ
สองสอง
อีกสองคน
โอ้ยโอ้ย
เอาเป็นอย่างพากันพากันเล่นอย่างนั่งเล่นอยู่นี่โอ้ย
เออเดี๋ยวจอนึง
อันนี้มาเอาเกือบน้ำเอื้อย
โดย
เลยบ่ม่วนใช่ปะเออทุกคนบรรยากาศป้าพามาเบื้องหน้าหน่อยเร็วสาวยังไงนะฮะสาวเวียงสาวเวียงอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอ่ารุ่นเดียวนี่บ่อ๋อ
เลยปีนึงเนี่ย
อยู่ผู้นึงเด้สาวโสดรวมกันแม่นบ่สาวโสดบ่เดี๋ยวนี้แก๊งสาวโสดสี่สาวทุกคนปาดซุเพิ่นนั่งจึ้งกันได้อย่างนี้เบ้าพื้นผู้เบา
นั่งลิ้นเนาะ
นั่งเล่นบ่มีอย่างกระส่วนก็ไปโดดน้ำหมดเลยเนาะไม่เหรอ
แม่
อ๋อโดดน้ำอยู่ผู้
ยุขั
ขัว
ขัวมันเต็น
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเจ้าไปอ๋อมันเป็นเหรอ
ไปไป
ที่ไปล้างรถเหรอ
แม่
อ๋อ <laughs> เอาพูดในละอายแฮงอายแฮงบ่ได้ออกมาดิโอ้นี่ทุกคนเพิ่นพามาเบิ่งหมู่เพิ่นบรรยากาศดีแฮงเด้บ้านนี่ทางบ้านวัดสะออนเนาะนี่ทุกคน